เบ็ดเหลืออันสุดท้ายเราไปใส่ใต้ต้นไม้ใหญ่ดีไหมวะ กบน่าจะชุม เสร็จแล้วเดี๋ยวตอนกลางคืนค่อยมายาม
เฮ้อเฮ้อไอ้คน บังอาจมาใส่เบ็ดในถิ่นของข้า แล้วแกจะรู้สึก ข้าจะปลอมตัวเป็นกบยักษ์ พอแกมาเจอข้าจะคืนร่างเป็นผี ให้แกวิ่งป่าราบ ฮ่าฮ่า อ้าว มองไรวะไอ้ไส้เดือน
มีปัญหาเหรอวะไอ้กบเฒ่า
กบยักษ์เว้ย ไม่ใช่กบเฒ่า กวนโอ้ยดีนะ กินซะเลย เฮ้ย ช่วยด้วยติดเบ็ด
โอ้โห กบยักษ์ตัวโคตรใหญ่ ตัวเดียวพอแล้วคืนนี้ ฮ่าฮ่า
เอ พ่อเอ็งไปหลอกคนตั้งแต่เมื่อคืน ป่านนี้ยังไม่กลับมาอีก ทะเลถลายจริงๆ
สูด แกงกบยักษ์อร่อยแซ่บหลาย